CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
Must you, the wanderer in the wind and snow.
น้องผมมี skin นี้ด้วยเลยครับ โอ้โห แบบข่าวจัวเรามา
The spring deer has returned.
เล่นครั้งสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับ ผมจะเอาเซฟีร่าไปเกียนในตำแหน่ง offlane นะครับ item rune ประมาณนี้แต่ผมไม่ขึ้นให้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมันเล่นไม่ได้เลยแหละ
Of the mountains and waters.
ข่าวจัวน้องๆดูดิ ข่าวจ้าดอะนี่กับบีทเอ็กเซล
The mysterious bird descends.
มาเลยชุด เอ้ย ชุดคล้ายๆกันด้วยนะเนี่ย
Gently turning into feathers.
Gently turning แต่น่ากลัวนะ ถ้าเขาปา skill หนึ่งเข้ามานี่ก็น่าจะใช่นี่ครับ น่าจะร่วง
The vines grow.
และดูด โอ้โหเขาไม่ให้จริงครับ
In this tapestry of life and all its forms, I am merely a listener.
สู้ยากสู้ยากลำบากนะฮะ ชุดเหมือนกันแต่แม่งเก่งกว่า
Of spring
ไม่มีท่า warp เลย skill ระดับ ultimate ไม่มีท่า warp
Huh.
โอเค skin แม่งออกจะสวยไม่มีท่า warp ได้ไงวะ จริง รู้ว่าเก่งแต่เย็นๆแล้ว stun
The mysterious bird descends.
คืนนะครับ มา จ้า โอ้แต่ว่าได้เลือดพอๆกันนะ แต่เหมือนผมจะเจ็บกว่านิดหน่อยเลยครับ แต่ถ้าสู้กันตรงก็อย่าเลยดีกว่า
You and I met in an ancient chaotic night,
มันเชื่อมแล้วมันเจ็บนะครับ มาในเรื่องของเซฟี ร่า
and since then, the four seasons have been cycling,
มันไม่เบานะ เพื่อนผมต้องย้ำเลยว่ามันไม่ได้เบานะ ครับ มันแค่
and all things are constantly being born.
skill หนึ่งพี่มันจะ แรงห้าเลยทั้งหน้านะครับ skill หนึ่งต่อเรื่อยๆ
The mysterious bird descends.
นะแล้ว ก็ double damage มาจาก Apocalypse แล้วก็ Agony นะครับสองอย่าง
All dreams sown in the cold winter have sprouted tender shoots.
ขึ้น Agony ไว้เลยครับ
Huh.
ผมจะแซมสมุดเขียวไว้ก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวหลังจากขึ้น Apocalypse นะครับป่ะเดี๋ยวไปเติมเพื่อนอะไรผมวันนี้เห็นมาจ้ามเราตัวเล็กอยู่นะครับนี่เราก็ไปเติมเพื่อนตามตำแหน่ง offlane
About the benefits of Miao Family Spring.
<laughs> มาแล้วว่า
Go to the bustling streets and the smoke of cooking, to the heart of the mountains and waters.
ยังไงสิ ได้ไปแล้วหนึ่ง เพื่อน ยังไงสิฉลามเจอนางเงือกหน่อย ผมจะ stun เนื้อ stun ไม่โดนนะจังหวะนี้ตาเขไปนิดหน่อย ตายลูกลงไปและจังหวะนี้เราจะ1-1กับไวโอเลตที่เป็น carry ไต่แรงแล้วผม
Thousands of homes and
เข้าด้วย ulti
in the celestial light.
ล่วงดิครับ ulti ของเซฟีร่าไม่ได้ heal ตัวเองและหลบ target อย่างเดียวนะ ก็มี damage ด้วยนะ ไม่คิดว่า ตำแหน่ง offlane มันจะเล่นได้หลากหลายขนาดนี้อ่ะ
Gently turning into
โอ้ RoV ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
The mysterious bird descends.
RoV ก็ สนุกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ดีที่ผมเลือก offlane นะครับ คือตอนแรกที่เล่น RoV ก็เล่นป่าแหละแต่ว่า
Accompanied by the spring rain,
ป่ามัน เยอะเกินไปนะครับ
let's play music.
คนแม่งเล่นป่ากันเต็มเซิร์ฟ อะ
The birth of new life breaking through the soil.
ช่วงเล่น RoV ใหม่ๆอะ แต่ว่าตอนนี้เราเหมือนจะเริ่มโดนมาจ้าตอดจนเจ็บกว่าเรื่อยๆแล้วนะครับ skill หนึ่งปึ๊บ skill หนึ่งอยู่ในระยะเหมือนจะโดน damage ด้วยนะอย่างเช่นปึ๊บอะไรอย่างงี้นะครับถ้าเชื่อมไม่โดนถ้าเชื่อมคีแบบนี้โดนเรานะฮะและเพื่อนดักให้เซฟิตมงก็คือจังหวะนี้ว่ามงเหลือง ธรรมดาครับดูชุดด้วยผมสีขาวครับคุณจะมาสู้อะไรกับชุดสีส้ม ผมว่าโอโม่นะฮะ
All dreams sown in the cold winter
warp ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ว่า
have sprouted tender shoots.
warp ทำไมนะครับแต่ก็ ลอง warp ไปดูก่อนเผื่อมีอะไรเล่น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่มีตรงนี้แต่ว่ากดติ๊กโจมตีนะครับมีริกเตอร์กับ carry ออกมาด้านหลังแล้วโตโล่โตควายครับเปิดให้ก่อนเลยในจังหวะนี้แล้วเราเมม carry ไม่เสีย flicker ครับเพราะว่า
And since then,
มันไม่ใช่โครงการที่เราจะเสีย flicker อะไรขนาดนั้นนะครับ เอาไปใช้ไฟหน้าดีกว่ายังไงเพื่อนเราก็ปิดได้ครับ
More.
และโอ้โหไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ตันหนึ่งทีครับและโดดก็ให้เรียบร้อย โคตรคอมใจได้ผมบอกแล้ว meta offlane น่ะ สั่นสะเทือนน่ะ <laughs> meta offlane สั่นสะเทือนครั้งก่อนล่าสุดนี่เอามาชนอะไรนะ เอาเฟอร์บอลมาชนกับมาจ้านะครับ ครั้งนี้ก็ เซฟีร่าแล้วกัน
Dances, silver bells jingle, the scenery of the world.
เขียนอะไรกันหน่อยครับโหหาตังค์เรื่อยๆมาจ้ามันเก่งในเลนนะ
Everywhere is
เพื่อน โอ้ดูเพื่อนจะเดินตามหลังมาครับแต่ว่าเพื่อนไม่เดินตามหลังแบบนี้ stun เข้าไป2ก่อนแต่ว่าตรงนี้ผมอาจจะใส่ป้อมไม่ได้ต้อง
The beginning
ulti ออกมาเลยแหละครับ
Mysterious bird descends.
จริงเมื่อกี้เหมือนเห็นวีล่าเหมือนจะเดินตามตูดผมมานะผมก็เลยติ๊กโจมตีแต่หันไปดูอีกทีก็หายไปจาก map แล้วนะครับไม่ได้เดินมา <laughs> เราก็เหลืองดิ อุตส่าห์แบบจะเล่นเป็นระบบ
The spirit of spring
แต่ว่า mana นี่ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆเห็นตรงที่ผมเปิดพลังแฝงไหมผมเอา mana refill มานะแต่ว่ามันใช้ mana ค่อนข้างเยอะเซฟีร่า
God hides among the flowers.
เหมือนจะมีคนเข้ามาโอ้โหจังหวะนี้ผ่าศูนย์กลางเลยครับ ผมต้องดึงออกมาก่อน ดึงออกมาก่อน stun ไอ้บวยต่อจังหวะกด ulti ไม่ทัน
Thousands of homes and settlements, vast
โอ้ยเราทำไมเราไม่ flicker เลยคิดไม่ทันนะโอ้เรียบร้อยเลยแต่เรายื้อไปได้นานพอควรนะ จะตายหรือไม่และเอาสุดแน่นอนครับวีร่ามีรองเท้าบูท และจุบถึง จุบให้ดูว่ารักและเก็บเอสไปเลยฮะสำหรับทีมเรา เพิ่งเกิด <laughs> เอากันอีกแล้วโอ้โหเรียบร้อยไถ2เป็นโตโร่ที่ออกมาได้ครับเพราะว่าถึกอย่างควายเลยนะจังหวะนี้
Go To the bustling streets and the smoke of cooking,
มวยคือเอาหมดเลยครับ
to the heart of the mountains and waters.
นี่ขนาดมวยเงินตามนะ เล่นล้อเพื่อนเกิดแล้วกันครับ เลนกลางมีคีป ตัวนี้ต้องให้ เซฟิตเล่นคน เดียวไปก่อนนะครับ
The reed flute dances, silver bells jingle,
จะดูเหมือนจะโดนลุมโอ้โหไม่ใช่มาแค่ 2อะแล้วมาตรงนั้นมา4ตรงนี้มาจ้าคนเดียวฮะ
the scenery of everywhere is beautiful.
ตอนแรกผมคิดว่าจะมีเต็มที่เลย2โอ้โหแม่งหลบในพุ่ม พยายามหลบครับ
The mysterious bird descends.
โอ้โห กลิ้งเราทีหนึ่งหลอดเลยเนี่ย หลังจากนั้นนี่ครับสมุดเขียวตามที่สัญญาอุ้ย
Flower blooms
นัดหนึ่ง
the harmonious rhythm.
หลบขวาเพราะกูรู้ว่ามึงจะไถมานี่จังหวะนี้ไถหน้าดิครับ คอจะแตะเอา โอ้โหเจ้าแห่งทะเล เขี้ยวอสูรทะเลแม่งกระโดดเขมือบมาเลย เปิดตาเหรอวะ
Gently turning into feathers.
เปิดตาเกมนี้เปิดตา
The origin is belonging,
เอาฮีดีกว่าไหม
and the first encounter
เปิดตาให้โตโร่มันเข้าไปเช็คคนเดียวก็ได้นี่
is also a reunion.
เกมนี้ให้โตโร่รับ damage ก่อนก็ได้นะเผื่อโดนดักอะไรอย่างงี้นะ แต่ก็แล้วแต่เปิดตาก็ได้
Gently turning
ตันให้ก่อนไป2ที และมวยเจ็บครับโดนเราสแปม <coughs> โอ้โหคอจะแตกขอโทษนะครับ
Flower blooms rustling.
มวยเราโดนสแปมแล้วเกือบตายครับไม่ได้เข้า fight นะตรงนี้แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะไปล้วงทีมเราจนเข้ามาสู่ในป้อมฮะ ดู
Thousands of homes and settlements
ไม่เบานะ
the celestial light.
แรงไม่เบาเลยทีเดียวครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตอนนี้เราต้องกลับมาเคลียร์ เลนก่อนนะ
Gently turning into feathers.
เราจะไฟกันมากเกินไปแล้วอะครับ
The mysterious bird descends.
อุ้ยสวยอะ skin นี้มันเติมมาเท่าไหร่วะอาทิตย์ <laughs> และ slow ด้วย skill หนึ่งไปก่อนแล้วเรียบร้อยเลยครับสมุดเขียวผมมาดักหน้าไปหนึ่งทีและจังหวะนี้ mage assassin ครับ
Bird descends. Gently turning into feathers.
ไม่ใช่ mage fighter แล้วในจังหวะนี้ mage assassin เรามีหลบ target ก่อนหลบครับแล้วมี damage เมื่อกี้เราเสียเคียวไปแล้วครับสำหรับฉลาม เรียบร้อยอ่ะ meta สั่นคลอนอ่ะดูดิชุดเหมือนกันเราเริ่มเก่งกว่าแล้วนะครับ
The mysterious
ชุดแม่งจีนเนี่ยเดี๋ยวนี้มีแม่งจีนอีกแล้วไงมะ
gently turning into
มีอย่างเดียวที่มาจ้าจะโดนจีนนะครับก็คือจีนเตี้ยนั่นเอง จีนเตี้ยแล้วตันไปสองอ่ะเจี๊ยไปเลยครับ จะไถนาแต่ว่าหมดไปแล้วครับมวย หวัดมวยหวัด ปิดท้ายในซีซั่นนี้นะครับก็เป็นขำๆแล้วกันซีซั่นหน้าผมบอกเลยว่าตาแรกอ่ะมันเดือดแน่นอนนะครับ จะฝั่งตรงข้ามที่ เดือดกว่าหรือฝั่งเราเดี๋ยวเรามาค่อยติดตามในซีซั่นหน้า มีอัปเดต patch ใหม่นะครับก็จะมีพวกโมเดล อะไรนะเกาะไฟไม่รู้มาหรือเปล่านะที่มันตัดเลือดได้ลิกเตอร์ผมสนใจมาก
You, the wanderer in the wind and snow,
เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับซีซั่นนี้ต้อง
the spring you hold dear
ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันซีซั่นหน้าสวัสดีครับโอ้โหข่าวจั๊ว
has returned.
โอ้โห โอโมพลัส เดิน damage กันนิดนึงมันไม่เบานะมันเรื่อยๆนะครับ skill หนึ่ง spam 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 เรียบร้อยเลย